ไอ้อามมึงลองมึงลองขับรถกูดิ
ลอง test เลยโค้งแรก
อันนี้ไหนในโตเกียวหรือโอซุกิอะไรเนี่ย
โอซุกิโอซุกิ
โอซุกิ
โหต้นช้ามากเลยนะ ดูตอนเลี้ยวดิ ป๊าบ What the fuck
เมื่อกี้มึงทำอะไร
กูไม่ได้ทำอะไรนะ
สีสีเหลืองสีส้มเออ
ว้า
เฮ้ย
ไงไปเลย
เขาได้เป็นอิมเพรสซ่าใคร ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย